สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันกับเกม Palworld ใน part นี้เรามาต่อกันเลย คราวนี้เราสร้างบ้านเสร็จแล้วครับ นี่ จริงตอนแรกอ่ะไอ้บิ๊กมันเล่นไม่ได้เพราะเกมมันมีปัญหาเลยผมเลยไปสร้าง save เล่นใหม่ แต่ว่าสักพักอยู่ดีก็เข้ามาเล่นได้ก็เลยกะว่าก็เลยกลับมาเล่นต่อตรงนี้ได้เลย นี่บ้านเราเป็นชั้นเดียวนะ แต่ทำหลังคาสูงเพราะว่ามันแคบไปหน่อย แล้วก็ข้างในบ้านผมน่าจะมันหนาวเปล่า ไม่หนาวข้างในบ้านไม่หนาวแต่ข้างนอกหนาวนะ ข้างนอกบางโซนเนี่ยยังหนาวอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการ จับพวก Pal เพิ่ม มันมี quest ทางขวามือเห็นปะให้เก็บ Lamball 5ตัว แล้วก็ให้ทำPal box เนี่ยเข้าสู่ Pal box อันนี้ นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดอะไรวะ กด F ครั้งอ๋อมันยังสร้างไม่เสร็จนี่หว่าเดี๋ยวปะสร้างก่อน ไอ้ Pal box เนี่ยอารมณ์มันเป็น ศูนย์ข้อมูลครับ แล้วก็เป็นจุดกลางของบ้านอะ งงปะ จุดกลางของบ้านเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บนี่เราจะสามารถเอาตัว ไอ้ไก่เราเนี่ยมาไว้ตรงนี้ในบล็อกนี้ได้เก็บไว้ตรงนี้คือคลังเก็บ ส่วนตรงนี้คือ เอาไว้ทำงาน ไก่ตรงนี้จะเป็นไก่ทำงานพอที่อยู่ในบ้านเรา base ตรงเนี้ย แล้วเราก็สั่งมันได้นะว่าให้มันทำอะไร ต่อไปก็ให้สร้างไอ้นี่ shoddy
ล็อบบี้เบส
bed ก็คือไอ้ เตียงนอนของไอ้พวกเนี้ยปะ
นี่ไง
แล้วก็ fast travel ได้
เตียงของเรา
สามารถกด C fast travel ได้ไปบนเสาอื่นไป
ใช่ใช่อันนี้เป็น
เสาที่เปิดแล้วก็บล็อก
ให้สร้างเตียงของเรา
เฮ้ยยายไก่เนี่ยบิ๊กพี่จะสั่งให้มันทำงานทำไงดีนะ ต้องสร้างเล้าไก่ก่อนปะพี่จะให้มันไปนั่งออกไข่ไปนั่งเฉยๆออกไข่อ่ะ
อ่า
โอ๊ะโอ๊ะโอ้ปลาบอลอีกแล้วบิ๊กพี่ปลาบอลหมดตัวอีกแล้ว
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ครับบอลใหม่
เดี๋ยวเราต้องจับอะไรนะจับแลมบอลใช่ไหม
เฮ้ย level up ใช่แล้วบอล5ตัว ไอภารกิจอ่ะภารกิจมันเชื่อมกันปะบิ๊ก
เชื่อมเชื่อม
ไอแลมบอล5ตัวน่ะนะคือจับแค่คนจับคนเดียว5 ตัวทุกคนก็ได้เหรอหรือไม่เกี่ยว
เอ๊ะ มันอันนี้ไม่มันเป็นเหมือนเป็น quest ความสำเร็จบางอันที่มันจะเชื่อมติดกันอะ
อืม
แบบ
อ๋อ
อัพบ้านอะไรประมาณเนี้ยมันเชื่อมติดกันเลย
งั้นตอนนี้มาช่วยพี่ก่อน พี่ขาดอาหารอย่างมากเลยบิ๊ก เหมือนพี่ต้องหาอาหารกิน
เอ่ อ
เฮ้ยมีอาหารให้เอาป่ะ
เฮ้ยแบ่งพี่หน่อยก็ดีพี่ไม่มีอาหารเลยมันติดหิวด้วยเด้อ
ไอ้นี่
เดี๋ยวไปล่าตัวอะไรสักหน่อยดีไหม
อันนี้ครับไว้แล้ว
เฮ้ยมันไก่ย่างเหรอ
ใช่ไก่ย่าง
กินได้อร่อย
แล้วแกะมีเนื้อย่างไหมอ่ะ
เคบับใช่ปะมันมีเคบับอะ
ใช่ใช่
เคบับเนื้อแกะ
โอเคเดี๋ยวไปล่าแกะเผื่อๆฆ่าแกะขึ้นมาจะได้นั่นเลย
เออเรานี่ด้วยบิ๊กเราจะสร้างฟาร์มไก่ก่อนบิ๊ก part นี้ต้องสร้างให้เสร็จเป็นฟาร์มไก่ คืออันเนี้ยกันเขาเห็นมัน teleport ได้ก็เลยคิดว่าเราสามารถไปสำรวจแล้วก็สร้างแคมป์ได้เว้ยสร้างแคมป์แบบที่อื่นๆไกลๆอ่ะแล้วเราก็ถ้าเราสร้างบ้านไว้ตรงเนี้ยเราก็แค่กลับมาเอาของมาเก็บเอาตัวนู่นตัวนี้มาทำงานตรงนี้ได้ไงใช่ไหมเราก็ไม่ต้องทุบทิ้งจะย้ายที่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ป่ะเออปลอดภัยกว่าแล้วก็ย้ายนี่บิ๊กเดี๋ยวเราจะย้ายพวกเวิร์กช็อปเข้าไปข้างในบิ๊กเข้าไปในบ้านดีกว่าตอนฝนตกตอนแบบอากาศมันหนาวมันจะได้ปลอดภัยบิ๊ก
ใช่ โอเคโอเคมันกด B แล้วกด C ป่ะ
ใช่เข้าสู่โหมดทำลาย
นี่ทำลายทิ้งเลย
ไปย้ายไปข้างในเลยเวิร์กช็อปสร้างสัก 2-3 โรงนะเพราะว่ามันใช้มันอันนี้เป็นเวิร์กช็อปไอ้ข้างในเนี่ยคือตัวเอ้าเข้าประตูดีๆเดินดีๆข้างในเนี่ยเราสร้างเป็นบ้านเรานะเบคคือเป็นบ้านก่อนเดี๋ยวตัวโรงงานเราจะทำอีกที่หนึ่ง เป็นแคมป์ด้านนอกก็ได้เปิดโล่งก็ได้เบค
อ๋อ ได้ได้
บิ๊กทำเป็นนั่นเลยโรงงานอัตโนมัติอ่ะแบบโรงงานทำของอะเบค แต่เดี๋ยวมันยังมองไม่ออกต้องใช้อะไรบ้างใช่ไหมโรงงานอ่ะ ยังไม่รู้ต้องใช้
ยังเราทำแบบปกติไปก่อนแล้วกัน
งั้นพี่ว่าทำฟาร์มก่อนบิ๊กฟาร์มไก่ก่อนเล้าไก่อ่ะ ทำยังไงนะกด B เล้าไก่ต้องมีอะไรบ้าง มันมีรั้วปะมีบ้านอ๋อมันไม่มีรั้วหรอ Foundation มันเป็นบ้านอย่างเดียวบิ๊กยังไม่มีรั้ว อาจจะต้องอัพที่เทคโนโลยี เทคโนโลยีนี่ปลดล็อกอะไรอ่ะ ปลดล็อกเสื้อผ้าเอ้ยอัพก่อนเสื้อผ้า โอ้ยมันมีอันเนี้ย ranch นี่ไงบิ๊กมีแล้วไม่ต้องทำบิ๊กมี ranch บิ๊ก ปลดล็อกได้2แต้มพี่ปลดล็อกแล้วนะ มันเป็นไอเนี้ยเหมือนเป็นก็คือเล้าไก่นั่นแหละ ranch
เฮ้ย
เฮ้ยมี parachute ฮะนอนไปแล้วทำไมวะ
บิ๊กนอนไปแล้วอ่ะ มาดูบิ๊กนอน
How with the planting butter เฮ้ยพี่เจอนี่บิ๊ก berry planting บิ๊ก ที่ไว้ปลูกเบอร์รี่บิ๊ก
เป็นปลูกเบอร์รี่ปลูกข้าว
ใช่มันบอกว่า ต้องการ Pal มาทำหน้าที่ในการปลูกพืช รดน้ำต้นไม้แล้วก็เก็บเบอร์รี่อย่างพี่อัพเลยนะเบอร์รี่ นัดไปแล้ว
บุ๊กนี่พลาดไปโดนซัดตายเลย
อะไรตายอ่ะ
นี่กำลังเดี๋ยวกลับไปเก็บของโดนไอตัวนั่นน่ะไอสีม่วงซัดตายเลย
อ๋อนึกว่ากันตีนึกว่ากันตี Pal ตายก็ปกติก็ตีตายไม่เป็นไรอ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเขาจะเอานี่ก่อนอัปเกรดเสื้อผ้ามันเหลือกี่แต้มมันเนี่ยเหลือ5แต้ม เสื้อผ้าแล้วก็พี่จะเป็นสายนี่ก่อนนะบิ๊กพี่จะเอาพวกของก่อสร้างนะ พี่เอา ranch เอาเบอร์รี่ที่ปลูกเบอร์รี่อ่ะแล้วก็มันมี feed box กับบิ๊กเอาไว้ใส่อาหารให้พวกนี้กินบิ๊ก พี่เป็นของเบสเลยเป็นให้พวกตัวในบ้านเรากินอาหารบิ๊ก โอเคนะพี่ทำของในบ้านแล้ว
โอเค
บุ๊กโจ๊กครับจุดที่เรา respawn มาตอนแรกนี่ทุบหมดเลยนะ
เก็บเลยก็ได้ ดูเลยก็ได้
โอเคกำลังเก็บเราเก็บอยู่ โอ้ stamina น้อยจัง
เฮ้ยมัน นี่นั่นด้วยบิ๊กกับดักบิ๊ก
กับดักอะไรอะ
กับดักไอ้นั่นน่ะกับดักแบบห้อยบิ๊กให้ดัก กับดักห้อยอ่ะโอเคนะกด B แล้วก็คราฟได้ กับดัก เน่เน่เน่ hanging trap บิ๊ก ใช้ไม้เอ้ยงั้น พี่สร้างเล้าไก่ได้เดี๋ยวพี่จะสร้างเล้าไก่ก่อนนะมันขาดไม้หิน
ได้
มีไฟเบอร์เดี๋ยวขาดไม้กับหิน เอ้ยบิ๊กทำนั่นดิถ้างั้นอ่ะถ้าบิ๊กกับกันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะฝากทำนั้นหน่อยโรงงานตัดไม้ตัดหินเอ้ยเก็บไม้เก็บหิน
ก็
ทำแยกมาจากข้างๆบ้านก็ได้บิ๊กเป็นแบบทำเป็นโรงงานเลยอ่ะแบบ <laughs> โรงงานนรกไม่ต้องสร้างหลังคาก็ได้ป้าโรงงานนรกอ่ะแค่มีพื้น
ไม่ต้องก็ได้
มีพื้นที่ให้มันพอก็พอแล้วใช่ไหม วางเล้าไก่ก่อนเอ้ยได้ละได้ละเดี๋ยวนะตรงนี้หน่อย
ให้รูปแกะ
เล้าไก่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บิ๊กบักบิ๊กบักเอา
อ๋อ
ตัวบิ๊กอะไปตัวบิ๊กไปอยู่ในเราเอา
อ๋อ
what the heck อ๋อมันฟาร์มเล้าไก่บิ๊กมันวางเล้าไก่ให้
เออใช่มันวางแล้วเราแกะก็ช่วยสร้างอยู่
ใช่ พี่อ๋อพี่วางแล้วมันช่วยสร้าง ตัวบิ๊กอะบักรู้ป่ะน่ะบิ๊กตัวจบไปในแกะบิ๊ก
เอ๊ะทำไมไก่มัน
บิ๊ก เอา
เปลี่ยนโหมดไม่ได้อะมัน
เอา เอาเซิร์ฟ bug บิ๊กกูเกียถ้าบิ๊กเห็นคนดูน่าจะงงคือบิ๊กอะบิ๊กจมไปในไอ้แกะบิ๊กแล้วบิ๊กก็ยกไก่แล้วก็ warp ไปเลย เออ
จริงดิ
บัฟเน็ตบัฟเน็ต
bug
<laughs>
โอ้มาพี่ช่วยมันสร้าง ให้เสร็จเราไก่เราจะได้มีที่นอนให้ไก่
โอเค
แล้วก็เอาอาหารมาใส่ตรงกล่องแล้วเดี๋ยวพวกบิ๊กพวกกันก็ไปสร้างไอ้นั่นเอ้ยที่จริงพี่ปล่อยมันสร้างเองก็ได้ปะปล่อยไป ไอ้เนี่ยตีไป
ขอทำอาหารแป๊บ
อ๋อ ถ้าพอมันไม่มีเตียงนอนอ่ะมันจะเหนื่อยบิ๊กแล้วก็หมดแรงไม่สามารถช่วยเราได้ต้องสร้างที่พักให้มันด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เราสร้างที่พักไหมแบบ ที่จริงอ่ะที่พักกับที่ทำงานติดๆกันเลยก็ได้แบบตื่นมาก็ทำงานเลยอ่ะ หญ้ามันท่วมฟาร์มอ่ะพี่น่าจะเอา มันเป็นฟาร์มอย่างนี้ พี่จะปลูกพี่จะปูไม้ก่อนนะเพื่อความสวยงาม ปูพื้นไม้ก่อนมีไหม foundation
ไป ไปทำงานไปแกะน้อย กล่องนี้เหรอ
กล่องในบ้านถ้ากล่องข้างนอกก็ได้
อ้าว
กล่องข้างนอกก็ได้
ไม้ไม้
โอเคบีขอครึ่งครึ่งหนึ่งได้ไหมมัน split ได้ไหม อ๋อได้ได้ split ได้
เอาไปดิ46อัน
บีเอามาสร้างโต๊ะ repair ก่อนมันของบิ๊กแตก
นี่
อืมเดี๋ยวพี่ของพี่ก็จะแตกละ
เตียงนอนเนี่ยบิ๊กที่ทำเตียงนอนละ อะไรอ่ะอ๋อ ทุดีบทเหรอ
ผู้อยู่บนหัวพี่ก่อน
ฮะมันหัวอะไร พี่เอาบิ๊กเอาบักอยู่คนเดียวบิ๊ก
ฮะ
อ๋อเปล่าเปล่าอ๋อผู้อยู่ข้างนอกอ๋อเตียงไก่ข้างนอกอ่ะ
อาการใช่
ก็เห็นบุ๊กอยู่ข้างนอกนะแล้วบุ๊กก็เดินทำนั่นอยู่คนเดียวด้วย
เออ ใช่
เออบิงหลอนไปเองเฉย
บิ๊กเห็นบุ๊กไปอยู่ลอยยังไง <laughs> ลอยยังไงวะงงเลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูผิด
อืม พี่กำลังนี่อยู่ปลูกพืชอยู่เนี่ยปลูกไอ้เบอร์รี่เนี่ย มันช่วยสร้างเตียงละเราได้เตียงแล้วบิ๊กนี่พี่ได้เตียงแล้วนะตอนนี้ มันเป็นเนี่ยพี่เอาเตียงไว้ข้างๆกับที่ปลูกพืชเลย
โอเค
จะได้พักผ่อนตรงนี้ไปเลย
อ๋อพี่บุ๊ก
อะไรเสียงดัง <laughs> ตะโกนแล้วไมค์แตกเลย
นี่มันคือนี่ต้นไม้พี่บุ๊กกลับมาดูที่บ้านดิ
ทำไมพี่อยู่ตรงไหนพี่ไม่รู้ตัวบิ๊กตรงไหน
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน
ว่า
หน้าบ้านเนี่ยมาดูนี่ดิ
อ่า อ๋อปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเราก็กดค้าง
มันคืออะไรบิ๊ก
AFK ตัดไม้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 9,900อัน
มันคืออะไรไม่มันคืออะไรพี่พูดกับพี่ก่อนมันคืออะไรพี่ทำออกมา
ก็คือฟาร์มต้นไม้
ไม่ทำยังไงอ่ะมันเรียนรู้จากไหน
เรียนรู้ได้จากเทค
เทคโนโลยีเหรอ
ใช่เทคอันที่ห้าเอ้ยอันที่หก
อันที่หกอ๋อสายพี่ไม่ถึงไง Logging site
62
ใช่ไหม logging site ที่ตัดไม้
ใช่ ควรจะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ขุดไม้ไปเรื่อยๆได้
ได้900 9,999เนี่ยไม้ โอเคงั้นก็ไม่ต้องสร้างกล่องเก็บ ก็เป็นที่เก็บไม้ใช่ป่ะสุดที่นี่ก็เป็นที่เก็บไม้พี่งั้นไปหาคนตัดไม้มาบิ๊กที่บอกสุดท้ายแล้วก็ต้องไปหาตัว auto ตัดไม้มา
ใช่
ใช่ป่ะ
เลย
แลมบอลอยู่แถวไหนบ้างนะจะไปตามจับละ
ล่างๆเหมือนจะมีเยอะเองนะ
เฮ้ย stat up เดี๋ยวพี่ up stat ก่อน พี่ก็จะไป up เนี่ยเพิ่มบิ๊ก stat ที่ต้องเอาคือน้ำหนักบิ๊กอย่าลืมเรื่อง weight อะ
ใช่ใช่น้ำหนัก
ถ้าเราไม่ up น้ำหนักก็จะมีปัญหาเหมือนกันเลยคือ ขนของไม่ได้ขนแล้วก็ตกไอ้ขนแล้วก็ไม่พอน้ำหนักอะแลมบอลแลมบอลแลมบอลอยู่นี่พี่ตีแลมบอลนะ เอ้ยช่วงตีพี่ตีแลมบอลก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ชนะ ทีละตัว ทีละตัว
ฮูแคเตอร์เดอะบิ๊กคอดูเผาเด็กสิ
กลับเข้าบ้าน เข้าบ้าน กลับเป้ามาเลย 100% แรงงาน
นี่อยากจับตัวเนี้ยบุ๊กจะไม่เคยจับเลย
แป๊บนึงนะมันเช็คยังไงว่าไอ้ของตัวที่อยู่ในกระเป๋าเราเช็คไงปาร์ตี้ปะ
อ่าใช่ปาร์ตี้
Handiwork Transport Farm ตัดไม้ไม่ได้บิ๊กแลมบอล
ใช่ตัดไม้ไม่ได้เก็บได้อย่างเดียว
เฮ้ยแต่บางตัวมันตัดได้อะโอ้ยแล้วใครฟาพาไอ้ม่วงมาเต็มเป็นฝูงเลยเนี่ย
ม่วงสีเขียวของบิ๊ก
ไอ้โม่งมันต้องมาทางนี้ดิ
อ๋อก็ใช่ไงการพาไอ้ม่วงไปอ๋อโอเคจะลากมันทำตั้งหลายตัว
บิ๊กจะตีตัวนี้นะ
ตัวไหนไอ้อีกาเนี่ยนะ
ใช่ใช่เพราะยังไม่เคยจับเผื่อจะจับไม้ได้
เฮ้ย มันชื่ออีกาหรือมันนกเพนกวินยักษ์มันชื่ออะไรอะ
เป็นควินนะ
งูอะไรวะผู้คริส
ฮูก ฮูกอะ
ผู้เครสอ่ะ C R E C R A T E
โอ้ยไม่เข้าเลยวะ
เฮ้ย ใช้ดาบตีดิบิ๊กใช้ขวานตีขวานมันตัดไม้ อู้อู้ โอ้พี่ว่าไม่เข้าไป
โอ้มันยิงแลกกัน
เฮ้ยอ๋อมันสู้กันมันสู้กัน อ๋อมันตัวของบิ๊กเหรอ
ใช่ใช่ตัวนั้นตัวบิ๊กใช่ตัวเขียวของบิ๊ก
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยเอ้ยมันจุกหลบด้วย
พี่วางไอ้ไก่มาละ ไก่มาช่วยแล้วจะสู้กับไอ้คู่เคสใช่ไหมไอ้ไก่สู้ไปเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยได้แล้วบิ๊กจับได้เลยจับได้เลย จับเลยจับเลย
โอเคจับละ
มันลุกจัดการมัน
โอ้ย48%เอง70
ได้ปะ
98เอ้ย100%แล้วเรียบร้อย
ไปเรียบร้อยปะงั้นพี่จับแลมบอลต่อนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอาไอ้นี่มันพุ่งมาชน
เพราะมัน อะไรมันตีกันมันตีกันมั่วเลยมันนึง
โอ้มันตีกันดู <laughs> อย่างมั่วเลยอ่ะ จะโดน
ใครตีใครเนี่ย
พี่จับแลมบอลก่อนแล้วไม่สนใจละใครจะตีกัน ปอนตีไป
ไปเป็นมื้อเย็นละพวกนี้
มันเป็นได้ต่อมพิษแต่มันไม่ใช่อาหารที่เรากินได้ จับมันเป็นแรงงานดีกว่า
เอาไปจับไปงานให้หมด
เอ้ยอันนี้ของบิ๊กเนี่ยไม่ใช่อันนี้ของบิ๊ก
ใช่ใช่สีเขียวของบิ๊ก มันตีไม่ได้อยู่แล้ว ได้แต่บ้างเนี่ย
ไม่ใช่แลมบอลเว้ยอันนี้ไก่จับไอ้ไก่กัน ไปออกไข่เดี๋ยวทำฟาร์มออกไก่เอ้ยฟาร์มไก่
ลัมบอลัมบอใช่ลัมบอที่เหลือต้องลัมบอละลัมบออยู่ไหนวะ
ก็เลี่ยง
ตอนนี้พี่เป็น aggressive นะอย่าอยู่ใกล้บิ๊กนะ
เอา จะมาทำไมวะอ๋อเดี๋ยว
เก็บเนื้อไก่
ปาร์ตี้ อ๋อไก่พี่ลาโลกไปแล้วเว้ย ไก่หมดอายุไอ้ไก่มันหมดถ้าไก่มันน็อกดาวน์ไปแล้วทำไงต่อนะ
อ้าว ต้องเอากลับไปใส่โต๊ะที่บ้าน ใส่บล็อกใส่รีพาวบล็อก
อ๋อแล้วเราจะเปลี่ยนตัวยังไงนะเปลี่ยนตัวที่เรียกอ่ะ
มันกดเลขหนึ่งกับเลขสามได้เปลี่ยนตัว
อ๋อเปลี่ยนตัว ที่เรียกหนึ่งไก่มาดิ
เออพี่ลืมดูเลยตัวนกคูกทำไม่ได้
เฮ้ยมีตัวอะไรบินอยู่บนนั่นด้วยบิ๊ก
นกคูก มีแค่เก็บเองเหรอ
มีตัวอะไรบินอยู่ด้วยอะบิ๊กตัวใหญ่อะบินอยู่ เฮ้ยมันมีตัวบินอยู่กลางอากาศบิ๊ก
เรียบร้อยเสร็จแล้ว เออ
จับแลมบอต่อ
อะไรอ่ะ เอาอินอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอ้บิ๊กเหมือนอีวุยเลยบิ๊กข้างล่างอ่ะ มาดูดิอีวุย
ไหนไหนไหน เมื่อตัวนกคูกมันขุดไม้ไม่ได้บุ๊ก
อ๋อพี่เจอตัวขาวๆด้วยแต่มันจะบอกว่าเหมือนก็ไม่เหมือนทีเดียวนะ อะไรอ่ะครีมิสครีมิส ทีนี้มา เฮ้ยมัน ดิโอ้ยมันปล่อยเป็นธาตุลมเฮ้ยมันสู้สองตัวเลย เฮ้ยมันอยู่คู่ผัวเมียโอ้ยมันตีแรงมันตีแรง
ไอ้เบอร์รี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยตายไปหนึ่งแล้ว
เบอร์รี่เต็มไปหมดเลย
อ่ะ
จับละ
ไอ้ครีมิสใช่ไหม
อะไรแป๊บ
ใช่ใช่จับมาละ ได้ละ
ๆเออ
พี่แตก
เฮ้ย
ทำไมต้องแท็กทางนี้ด้วยอ่ะ
พี่บุ๊คข้างหลัง ข้างหลัง
ฮะ
ข้างข้าง
ตัวมันล่ำเลยอ่ะโอ
โอ้โห เฮ้ย แมมมอสห้นีหนีหนีหนี
คือมันมอสหนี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 
ไอ้ ไอ้เหี้ยอยู่ไม่ได้หนีก่อนแล้ว
บอส
<laughs> มาจากไหนวะ
เลือดตั้ง 4,000ริกเป็นบอสเลยอ่ะเป็น world boss เลย
โอ้โห แมมมอส 38
แบบ เป็นแบบ world boss อ่ะ King of Forest ริก บอสหนีก่อน เจอละลัมบอเจอสองตัว แลมบอ บ้องไปทีหนึ่ง ม้า เข้าสู่แรงงานทาส ไปไม่สนด้วยมึงจะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ เก็บก่อน เฮ้ยสตัน
เป็นพีเอสไ
ก็ตี จับ
ทำอาหารไม่ได้อะ
เหลืออีกตัวเดียวเบก
ทำอาหารไปก่อน
มันมีใครตัดไม้ได้ป่ะเนี่ยสรุป
เมกา
เจอตัวตัดไม้ได้ป่ะ
ไม่มี
มีใครมีใครได้รางวัลเป็นเมกาสเฟียร์ยัง
ยังเลย
แฮนดี้ แฮนดี้ แกเทอริง
แฮนดี้เวิร์
ฟาร์ม
ลิง
แกเทอริงกับฟาร์ม มีแต่ gathering กับฟาร์มอีกยังไม่เจอตัวตัดไม้ได้เลย พี่ขอเก็บเบอร์รี่ไปก่อนไปทำอาหาร เฮ้ยเบอร์รี่ที่จริงเราเอาไปให้พวกมันกินก็ได้เบกแล้วเรากินไข่ปะ
ใช่เรากินไข่ก็ได้
ไข่มันไอคุณอาหารดีกว่าปะ ดีกว่าเบอร์รี่ไหม
น่าจะดีกว่า
เจอเหยื่อละเจอ
กำลัง
หลับโอ้
ทอดไข่
โอ้โอ้โอ้ เหยื่อตาย โอ้
อืม
พี่ตีแรงไปอ่ะพี่ก็มันพี่ตีมา3 ทีมันตายเลย ไอแมวอ่ะพี่กะจะแบบ
สลายไปเลย
แค่ตีแบบเบาๆมันแตกเลย
อืม
ลองดูมันตีเราป่ะ
เนี่ยอยู่สะพานแล้วเนี่ย
มันตีเราป่ะมันก็ไม่ตีเรานี่เออมันก็ไม่ตีเราก็อย่าไปยุ่งมัน
ไม่นี่
มั้งใช่ไหมไม่ตีใช่ไหมพวก นายไม่ตีใช่ไหม ใช่ไหม
อย่าไปตีมันแล้วกัน
โอเคมันไม่ตีมันไม่ตีปล่อยมันเดินไปบิ๊กอย่าไปตีมันนะมันเข้ามาในบ้านเราแล้วปล่อยมา
อ่าได้ได้
หาไอ้ตัวนั้นก่อน
มันแค่มาเยี่ยม ชมฟาร์มสัตว์เรา
ผมหาไอ้ตัวนึงก่อนอยู่ไหนวะ มอนเตอร์ที่อยากจับอีกตัวนึงไปไหนละ
เฮ้ยพี่สร้าง parachute ได้นี่หว่าครับ parachute 1 อัน แล้วก็ตรงนี้ น่าจะครับ fall sphere ครับเพิ่ม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อบิ๊กเอา in condition มันทำงานอะไรบิ๊ก ทำงานอะไรอยู่อ่ะมีสองตัว
In good condition เหรอหรือว่าอะไร
hard at work มันมี2 ตัวทำงานอยู่อ่ะเราต้องเอาคนเอาเพิ่มเข้าบ้านอีกคนหนึ่งเพื่ออัปเดตเราเอ้ยผมเดิน แมมมอนเดินในบ้านเราปล่อยไป เรามีสัตว์ทำอะไรบ้างนะ artisan ใช่ไหม ทำอาหาร แล้วก็มีตัวหนึ่งไม่ทำงาน แต่ตัวนี้ขุดแร่ได้ใช่ปะเรามีตัวขุดแร่แล้ว
ตัวไหนขุดแร่ได้
ก็ตัวแมวไงแมวคนแมวอ่ะ
อ๋อตัวแมวขุดแร่ได้
ใช่ ไอ้แพ้นี่มันมีไอ้ตัวนี้มันไม่มีคนมีประโยชน์เลย Dragon Killer เอ้ยเอฟเฟกต์ทำไมมันเท่กันนะเอฟเฟกต์คืออะไรอ่ะ จะบอกว่าตีกับเผ่ามังกรแรงขึ้นอ่ะ 10% ต่อเผ่ามังกรเล็ก ประโยชน์มีไหมเนี่ย
โอ้โห
งั้นพี่เอานี่ไอ้แพะมันช่วยทำงาน จะครับไอ้นี่นะเครื่องฟักไข่ เครื่องฟักไข่ขาดผ้า ผ้ามันค้าไม่เสร็จวะ แต่ของมันเนาะครับอันเดียวแล้วก็พอ อ่ะเครื่องฟักไข่ เอาไว้ในแถวนี้นะ incubator พี่ไว้ใกล้ๆกับรังนี่เลย นี่วางละมาช่วยกันสร้างเครื่องฟักไข่
ลงไปตามน้ำตกดีเปล่าวะ
อ่ะแล้ว
แกะอยู่ไหนนะ
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวค่อยสร้างนั้นมาลืมสร้างนั้นไว้
อ้อขาหัก
ไกเดอร์ลืมสร้าง
ตกมา ขาหักเลย เดินต่อ
อืม
เสาอยู่ไหน ด้านล่างมัน
ข้างล่าง
marker กด E ได้กดออกกด E E marker เอ้าอะไรของมันวะ ทำไมไม่ติดอ่ะ
เออว่าแต่ว่าไอ้อินซีตัวเนี้ยมัน
อ๋อกด E
เร็วเท่าไหร่อ่ะบิ๊กดูส่องหนูให้หน่อยดิเร็วเท่าไหร่อ่ะอินซีอ่ะ
ไหนอินซีแล้ว
เวลเก้า
เร็วเก้าสอยได้ไหม
ไนวิงไม่ใช่หรอชื่อไนวิงเนี่ย บินอยู่บนเนี่ยอากาศโง่ๆ
เจอแกะแน่
ต้องใช้ธนูปะ
ใช่
ไม่ได้คราฟธนูเลยอ่ะไม่ได้เรียนรู้ธนูด้วย เออยิงกัน ตับตุบตับ อันนี้บอสปะนี่ใช่บอสปะเนี่ย แมมมอส ยังไม่ตีนะเราไปเปิดเสาดีกว่า
มันมอ
วิ่งไปละ
เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแปลกๆด้วยเหมือนพุดดิ้งอะ
ตัวอะไร
อืม
เนี่ย ตรงหน้าเนี่ย
ตัวสีขาวปะ
กูสโมกูสมอสอะ
อ๋อ อะไรละ
กูมอส
จับได้แล้ว ตัวขาวๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ครีมิส คิมมี่ไม่ใช่ไอตัว <laughs> ไม่ใช่ตัวอีวี เหมือน
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนโคลนปะ เฮ้ยมันเป็นต้นไม้เออเป็นต้นไม้หน้าโง่
อืม
ไหนอยู่ตรงไหนกันอ่ะ
อยู่ข้างล่างตรงเสาแล้วน่ะเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันจะมาตีบิ๊กแล้ว
เหรอ
ไหนเฮ้ย
อ๋อ
ของ เอ้ยเอ้ยไปโดนไปโดน
ไหนเดี๋ยวบิ๊กดูดิมันทำอะไรได้อะ
เอ้ยมันเดินหนีมันเดินหนี
อ๋อปลูกได้พี่บุ๊คตัวนี้ปลูกพืชได้
โอ้พี่ตีมันจะตุยจะตุยเรียบร้อยจับละ
โอ้ตัวเดียวก็พอละ
ตัวเดียวพอแล้วตัวที่สามนั่นเลย อ๋อที่เหลือตุยอะ
ใช่ที่เหลือก็ตุยไง
ปลูกได้อย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้จับเลย
ปลูกอ๋อปลูกโอเคมันแค่ปลูกก็คือไว้ที่บ้านไปที่เราทำการปลูกว่าตอนนั้นที่บ้านเรามันมีอะไรบ้างนะมีคนรดน้ำต้นไม้ปลูก
ใช่
เก็บพืชครบแล้วดิ เราทำฟาร์มเบอร์รี่ได้แล้วนะตัวเนี้ย มาพี่เปิดประตูด้วยก่อนเสาลืมเปิด
โอ้ปลาบาบอลทิ้งแหละ
unlock fast travel แล้ว เนี่ยเราสามารถ fast กลับไปที่บ้านเราได้ใช่ไหม
ใช่
งั้นแถวนี้เราควรทำอะไรอ่ะจะทำโต๊ะเหรอ
ทำอะไรก็ได้ทำเป็น จุดพักหรือเป็นจุดคราฟอะไรก็ได้
แล้วไอ้ power box นี่มันสร้างข้างนอกได้ปะ Cannot block เอ้ย cannot build any more base อ๋อสร้าง base เพิ่มไม่ได้เหรอ
ทำเพิ่มไม่ได้
โอ้ ไม่ได้เลย
ไหนหน้าตาเป็นยังไงตอนที่บิ๊กจับอ่ะ
ตัว ตัวเป็นพุดดิ้ง
ไม่เป็นโคลนมากกว่ามันเป็นโคลนเลย
เออ
เออเนี่ย
นี่นะเดี๋ยวเนี่ยกันอ่ะตัวเนี้ย
โอ๊ะ
เนี่ย
ไหนไหนไหน
เห็นป่ะเนี่ย
โคนชัด
โดดดุกดิกดุกดิก แลบลิ้นเนี่ย
ๆเมตามอน
เอ้ยตัวนี้มีหีบ
พุดดิ้ง
ตัวนี้มีหีบสีม่วงเห็นปะ
เออ
หีบ
ไหน
เอาเลย
ไปเลยไปเลย
ได้ทองได้ขนมปังได้อะไร mega sphere
เออ
mega sphere ก็บอลนั่นแหละบอลแบบหนึ่งปะ
อ๋อเป็นอันที่ใหญ่กว่าน่าจะจับตัว
ได้ดีขึ้น
ที่เวลสูงได้เออได้ดีขึ้น
ไอ้มี capture power 12 บิ๊ก
โอเค
capture power 12ไอ้สีเขียวมัน capture power 7บิ๊ก
อ๋อ
แถวนี้มีอะไรบ้างอ่ะมีแค่นี้เหรอแล้วก็มีไอ้ตัวเหยี่ยวที่เราจับไม่ได้ เอ้ยแล้วก็มีเอ้ยไอ้นี่ตัวอะไรไอ้ตัวนี้ เพนกวิน อ๋อที่กันบอกนั่นมันคือเพนกวินกัน
ใช่ใช่ใช่จับได้แล้ว
เพนกวินเลดถ้าอย่างเพนกวินเพนกวินแล้วบอกเป็นหมีอะนะ
จะดูว่าที่ไอ้ที่หมีก็คือตัวนี้ตัวที่จับที่อยู่ในตี้นี่
โอ้
ตัวที่จับได้คือเพนกวินตัวล่าสุดระวังนะ
โอ้โอ้ ตาย ตายไปแล้ว
มันแรงอยู่มันมีตัวเลเวล6ตัวเดียวอ่ะเท่าที่เห็นอ่ะก็เลยจับไปแล้ว
ระวังนะ <laughs> มันตายไปแล้วกันกันยังกันเห็นใจมันไม่ทันอ่ะ ตายไปแล้วจะจับมันตีแรงไปหน่อย
ใช่อะไรตีอ่ะขวาหรือธนู
ไอ้ขวานมันเป็นอุปกรณ์เก็บไม้มันตีไม่แรงเกมนะ เขาใช้นั่นตีเขาใช้ไอ้กระบอง
เวล8 แล้ว
ไอ้นั่นน่ะไม้เบสบอล เดี๋ยวเอาออกมาก่อน
เอ๊ะทำไมพี่การเดินกระดึบกระดึบงั้นนะเหมือนหนักเลยอะหนักใช่ไหม
ใช่ <laughs> หนัก
มีครับ wooden chest ไม่ได้
แต่กำลัง
ตัวนี้ทำอะไรได้คิมมี่
ปล่อย air gun ได้ ยิงเป็นลูกบอลน่ะบอลลมไม่ใช่ air gun เด air cannon แล้วท่าสองเป็น sand blast ฟัฟฟี่ฟัฟฟี่
กำลังครับลูกธนูอยู่นะ
วายอะไรวะ in the team increase attack power of neutral pal some word of blue
ไอ้ตรงนี้มีคนด้วยพวก
อ๋อ มัน drop ขนแกะได้บิ๊กตัวเนี้ยมัน drop ขนเป็นบูได้บิ๊กแล้วก็เข้า ranch นะบิ๊กเข้าไอ้โรงนาไป drop ไอ้ที่โรงไก่อะ drop ขนแกะ
อ๋อ
เพิ่ม attack power ของ Pal ประเภท ธรรมชาติ neutral ถ้าอยู่ในทีม
ซ่อมซ่อมเออนั่นแหละขับธนูขึ้นมา ขี้เกียจครับเองละ
เฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรบิ๊กมาดูดิมาดูพี่ว่าสุดท้ายละเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะตรงเนี้ยบิ๊กที่สุดท้าย นี่ไอเนี้ยไอตึกที่มันมีไฟน่ะมาดูดิ
อืม
ตึกข้างในมีเขียวๆอะไรเขียวๆเฮ้ยโปเกมอนติดไฟเข้ามานี่
เฮ้ยเอ้าตัวบิ๊กติดไฟเหรอ โปเกมอนอะไรพอ
พอพอ
ใครเขาเรียกว่าโปเกมอน
พอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันมีอะไรน่ะมันมีสีเขียวด้วย เอ้ยมีคนด้วยเนี่ย
มันมีคน
มีด้วยเหรอ
อะไรวะ Skillet Islander อ่าฮะไปไหนของมันไปไปไป
ไหนไหนคนไหนคน
ไปคุย
เรามาจับเสือกันไหม <laughs> เสือหรือกวางหวะดูไม่ออกเลย
เฮ้ยได้พอเดียมแฟกเมนต์มันมาห้าด้วยคุยเราได้เขาเรียกของ
ได้อะไรอ่ะ
พอเดียมแฟกเมนต์
หรอ อาการคุยก่อนคุยก่อนการคุยยัง
ยังกำลังคุยอยู่ โอ้ได้เฟรมเป็นห้าด้วย นี่เก็บไปเลย
หืม
<laughs>
เฮ้ย จับมนุษย์เหรอ
อะไร ได้ด้วยเหรอ
เอ้ยเอาโดนซะ
ตายเลย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 
อ๋อ wanted ติดแอสเซลไว้ wanted เรา
อ๋อเฮ้ย
ติดอ๋อมีนักล่ามา
มันยิงปืน
เฮ้ยมันมีทหารกันดิ
วิ่งแล้ว
มีปืน
โดนฆ่าหัวเฉย
ลั่นเลย เอ๊ะ
เอ้ยก่อนไปพี่ขอดูของนี้ก่อน
เฮ้ยแต่มันติดเหรอมันติดหน้าต่างอะ
เอ้ย อ๋อมันก็ปล่อยเดี๋ยวมันก็อยู่อย่างนี้เปล่ามันไม่เดินขึ้นมานี่
เวล24เลยอะ ทำอะไรไม่ได้อะ
อ๋อเดี๋ยวตัวนี้กัดตัวนึง ติดอยู่ในหน้าต่างโอ้ อย่างโง่เลย
จับกูมอสได้แล้ว อ้าว
พี่ตีกาด
นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ตีดากาด
มันเลื่อนไม่ลดอะ
ไหน
แค่ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยดีกว่าเรียกว่า
อืมไปดีวะ
ไม่เข้าเลยว่ะ อย่างง่อย
เฮ้ยเข้าเว้ยเข้าไปเลย
ไม่มันไม่เลือดไม่แทบไม่ลดเลยกันโดนนั่นแหละแต่มันไม่ลดเลยเลือดอย่างเยอะ
นี่คืออะไรอะ
เนื้อเรื่องมั้ง
อ๋อเจอ nal
เจอแนล เป็นเนื้อเรื่อง
อืม เก็บได้ปะ
เก็บได้เลยทุกคนเก็บไปแล้วมั้ง มันเก็บใครเก็บมันแยก โอเคงั้นพี่ว่าเราตัด
อ๋อ
part นี้ไว้เท่านี้ก่อนเบค ตรงนี้มันหลังจากเอ้ยค่าหัวหายไปแล้วนี่จบไปแล้วนี่
อ๋อข้าวหัวหายไปแล้ว
พวกมันเห็นป่ะ wanted หายไปแล้วที่มาดูแล้วมันไปหมดแล้วโอเคครับสำหรับ Palworld เดี๋ยวเราจบกันไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยว part หน้าถ้ายังไงก็เพื่อนๆอยากดูเนี่ยคอมเมนต์กันมานะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะมาสำรวจตัวนี่ต่อสำรวจตัวเมืองต่อด้านหลังตรงนู้นแล้วก็น่าจะทำการเดี๋ยวถ้าของเราเต็มเราน่าจะกลับบ้านไปแล้วก็ไปหาตัวตัดไม้มาอัปเกรดแรงงานทาสของเราต่อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ